อ่ะ
มาตีวันละ 10 นาที
ไปไหนกันนะ
2 วันแล้วยังไม่ได้ skill อะไรเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิวันนี้ต้องมาแล้ว
ไม่ได้เลยเลยนะ
อุ้ยคิริโตะอุ้ย
อืม
ไหนวะ โตเลยวะ
43,000อ่ะคนนี้43,000
เฮริโตะคุง
ไอคนคิริโตะคนนี้43,000
แหละที่จะต้องซากุระ
เอาอะ
มา
ใหญ่
ดูเอลกาชา
ดูเอลกาชา ไหน
วันนี้เปิดแบบสลับนะ
อืม
เจอคุรุมิแล้วเนี่ย
ไอ้ มอส
ไหนวะทางไหน
สกิลแบบ
ไปไหนกันนะ
ผมเดินตรงมาออกเมืองมาเลย
ก็ชั้น
ออกไปข้างนอกเหรอ่ะ
10-1แหละ
เดินออกประตูเมืองมา
ข้างนอกมันจะมาถึงไอ้
เออ
ต้นซากุระอยู่
มาวันนี้เราจะมาทำพิธีอะไรกัน
โอเค พิธี
โอ้
ไปตรงศาลเจ้าก่อนอ่ะไปศาลเจ้าก่อนไปเคารพก่อน
โหลด โหลดข้อมูลใหม่โคตรนานอ่ะตอน
ทำพิธี
เรา เราใครไปบวงสรวงวันเนี้ย
เอ้ยมีคน
คุณมาไง
บูชายัญที่ใครตายสักคนดิ
เออต้องมีคนตายสักคนหนึ่งอ่ะเอาไปบูชายัญเพื่อให้เรา
ใคร จะตายยังไงครับเนี่ย
ตายยังไงวะ
ได้กอง
โดนมอนตีตาย
นี่ไง เอามอนโดนตีตายไง
โดนมอนติดพิษตาย
ไปฟันบอลสักทีหนึ่งบอลก็น่าจะตาย
ใช้ท่าเอกิวไงใช้ท่าเอกิวอะ ที่มันลดเลือดเหลือหนึ่งอะ ตายแน่นอน
ฟันไม่เข้าฟันเข้า
โอ้โหตี ทีลดทีละหนึ่ง
ใช้ไงใช้เอกิวทำให้เลือดตัวเองเหลือหนึ่ง
ผมไม่น่าจะมีนะไป
มันใช้บอมบี้กิวมาเหมือนเนี่ย
จะเอาตรงไหนเร็วมาเร็ว
นี่เห็นไหม โค้งคำนับข้างหน้า
ๆเจอคิริโตะแล้วเนี่ย
ตรงไหนเอ่ย
ตรงซากุระต้นใหญ่สุดนั่นแหละ
ก็อยู่กันหมดแล้วสามคนเนี่ย อ้าวไปไหนกันหมด
มีคิริโตะมาด้วย
อยู่ตรงนี้กันสามคนไปไหนอะ
รอดูเปิดดีกว่า ให้คุณมาร์คเปิดก่อนแล้วกันหนึ่งทีเพราะว่าเขาเปิดได้สองครั้ง
ไม่เอาเดี๋ยวมันจะเปิดพร้อมกันเสียเวลาเร็วๆมารวม
ใจเย็นใจเย็น
โอมาไปไหนอะโอมา
นะ
วายก่อน
นี่น่าจะ
ๆเอ้ย
โหลด
เหี้ยผิดปุ๊บ นี่อะไรอะไร
ไปโบกมือไปโบกมือซะงั้น
อะไรอยู่ในนี้เนี่ย มาแล้วไปโบกมือเรียก
กำลังว้าไป ว้าไปดูนะไม่ได้ว้าไปเปิด
เฮ้ยลืมพลุได้ไงต้องจุดพลุด้วย
โดดใส่แม่ง
อย่างนั้น เมื่อกี้ไม่ตายวะ
จะมีอันนั้นไหมวะขนม เนี่ยถือปลาก่อน
อืม
ปลามาเลย
จัดจอประมาณนี้
ที่
โอเค
เออจะได้หาย
โอ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
ออกก่อนออกก่อน
ไอ้โคให้หาย
พร้อมแล้วหรือยัง
กลัวกลัวเหลือเกิน
แล้วตีความคิดหมายมีแค่สามจอ
หัวแล้ว
กลัวกลัว
พร้อมแล้วหรือยัง มาครบยังเนี่ย
เอา
นั้น ครบแล้วนะ
สามจอเหรอ
สามจอ
สาม
คุณเลนน่ะ
เออผมโหลดข้อมูลเพิ่งได้แค่400 กว่าเองเนี่ยมัน
อะไรวะไม่รู้จักเตรียมพร้อม
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
แล้ว
ไป
เร่งอยู่ครับ <laughs> เน็ตมันช้าใจะเย็น
เอาคุณเลนก่อนพี่ใจเย็น
มันช้าตรงไอ้ดาวน์โหลดข้อมูลอัปเดต
อ่ะคุณมาร์คเปิดได้ก่อนก็ได้มามาร์กี้เปิดมาอยากเปิดอะไรเปิดก่อนเลย
ที่มัน ที่มัน
เออเปิด 2,500ก่อนนะ
เอา
มามา
โชว์เพื่อนนะ
คุณมาร์คเปิด2,500โชว์ก่อนทำเวลา
มา เออมา
กลัวกลัว
นี่มันศาลเจ้านี่หว่า
มีคนให้กำลังใจเยอะขนาดนี้มันต้องได้แล้ว
เอียไซมาเซ
ได้เลย
เอียไซมาเซ
เนี่ย เนี่ยมาตรงนี้ไม่เกลือเลยผมมาสุ่มตรงนี้ผมไม่เคยเกลือ
เอ้ยใส่หน้ากากให้เข้ากับบรรยากาศหน่อย
ชุดพี่ไม่เข้ากับบรรยากาศตรงไหน
กดแล้วผมกดแล้วผมกดแล้วผมกดแล้ว
ไหนวะอ๋อเห็นละจอนี้สินะ
หน้ากากโอโดโครากิ โคตรเท่
เดี๋ยวซูมก่อนเดี๋ยวซูมก่อน จอไหนวะเนี่ย
อืม
ได้หน้ากากมาแล้ว
หลายจอแล้วงงแล้วเนี่ย
เอียไซมาเซ
จอไหนวะ
ตัวอาจจะตาย
จอนี้ปะวะ
โอ้ยโอ้ย
อะไรจากผมแต่งตัวเป็นเมดูซ่า
ไปที่อะไรแล้วเนี่ย
ไปที่สาม
ไหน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 
ติ้ง
โอ้ย
หลบ
โห
หลบหลบมุมก่อน
รู้สึกมันจะฟ้ามาเยอะเกินไปแล้ว
ฟ้าเยอะๆดีแล้ว มันต้องออกปิดท้ายแน่นอน
ใช่มันการันตีอยู่แล้ว
อืมฟ้าเยอะเหลือเกิน
เอามอนอาเซนาไป
ไอ้อาร์เซนอลคือจบเลย
นับ
ไม่เปิดเลยอะ
นับ นับไป 11นะนับไว้นับไว้
หนีเลยอะ
เฮ้ย
หน้าตู้ไม่มีดาบนะน้องใจเย็น
มาทำไมเนี่ย ใจคอไม่ดี
ฟ้ายาว
อะไรวะ จุดเล็ด ดาบหลุดเนี่ยหลุดออกมาเนี่ย
ๆมีลุ้นเลทได้วยเหรอ
มันต้องมีใบอื่นแดงขึ้นมาเนี่ย
หน้าตู้มีลุ้นเลทด้วยเหรอ
มีปะวะไม่มีอ่ะ
ไม่
มีคิริโตะคนนี้นี่
คือมันการ ที่มันการันตีอ่ะ
คิริโตะดาบเนี่ย
มีทั้งหมด16ใบนะหน้าตู้แค่8ใบเองนะ
หกไป
16ไปเองเหรอก็น้อยอยู่ดีแหละ
16ใบ1ใน16อ่ะ
ได้เลเปียคุ้มสุด
มีดาบด้วยนะไม่ใช่ไม่มีดาบมีดาบด้วยนะ
มีด้วยอะ
มีดิ
มันรวมชุดมันรวมชุดเจ้าสาว
คิริโตะอ่ะ แล้วมีคิริโตะอ่ะคิริโตะ
ที่โตใส่ชุดเจ้าสาวอ่ะ
เฮ้ยมีดเหรอใช่เหรอสุดท้ายยังอ่ะได้นับปะเนี่ย
ไม่มี
มีซิลิก้าหรือเปล่า
ยัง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 แต่มีซิลิก้าก็ไอ้นี่ปะที่ถือไข่ปะเอ๊ะใช่เหรอวะ
ใช่อันนั้นตัวตลกไม่ใช่ชุดแต่งงาน
อย่า
อ่ะเหรอ เฮ้ยเรเบียเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาอะ
อะไรวะเนี่ย
เอาอะเอาโถ
อะไร
เอาอย่าง
เอ้า
จะหลอก
เอา
โอ้ยยัง
โดนหลอกครับ
ยังโอ้โห
นึกว่าจะเป็นเลเปีย
จบละ จบละแบบนี้จบแน่นอน
ยัง
ไอ้ดาบ
มีดาบ
โอ้ย
มาไง
เหรอไม่มี
ดาบ
ไม่มีดาบไม่มีดาบนี่แหละ
เลเปีย
เออ
อ่าน
เลเปีย
ไม่ใช่
ต่อไปนี่แหละ
เออไม่ใช่
เลเปีย เลเปียแน่นอนยังไงก็ต้องเลเปีย
เปีย
อะไรอะขวาน
ขวา
ขวานอะไรวะตู้หน้าตู้ขวานอะไรวะ
ขวาน
มีอันนี้ไงไอ้ ลิดเบดไง
ทำอะไรได้วะ
ไม่ใช่แต่ลิดเบดเป็นมอสนะ
เฮ้ยอาโก้
เฮ้ย
เรียบร้อยจบ
เหรออันนี้ทำอะไรได้อะกดดูดิ
เพิ่มสวิตช์เพิ่มสวิตช์ไง
อะไรเนี่ย
อะไรมองไม่เห็น
อะไร วิท
เอาไว้เติมสวิตช์เหรอ
เอาไปยัดได้
ยัดได้ปะมองไม่ชัดเลยวะ
ได้ด้วย
ที่ที่300เปอร์
เดอะฟ
ไหนขอซูมดิ ชี้300เปอร์เหรอก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะ
ใช่ที่300 เปอร์
เอามายัดขวานได้อยู่ได้
เอ้ยไม่
ต่อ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 
เฮ้ย
ต่อด้วยเหรอ
ต่อเลยเหรอ
จะเปิดกี่รอบเนี่ย
ไม่มีต่อดิ
จะต่ออีกเหรอ
เขาจะเปิดสองรอบไหมเขาก็จะเอาหน้าตู้
เอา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  เอาเอามา
เขาจะเอาหน้าตู้
นี่เลยเดี๋ยวให้กำลังใจแบบจอเต็มเต็มก่อนอ่า
เอาแม่งเลย
เอามาจอเต็มเลยไป ดูหน้าตาแต่ละคนมันเป็นมิตรมาก
นับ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 นี่หนึ่งนะหนึ่งนะ
หน้าตานะหน้าตาแต่ในดิสนี่เป็นมิตรชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย ฟ้ามาเชียว
มิตรมิตรมากมิตรมาก
ใช่
มิดสุด
ดูหน้าดิ โคตรพีค
ดูหน้าหน้าแต่ละคนก็เฮียแล้ว
หน้า หน้าเป็นแบบว่า มิตรแต่มิตรสุด
สิริมงคลมากตอนเนี้ย
ๆใครใช้รูปไม่เข้าธีมวะ เฮ้ยไปเปลี่ยนรูปให้เข้าธีมดิ
ใครอะใคร คุณฟิลส์ คุณไม่เปลี่ยนรูปอะ
เนี่ยหัวขาวเอาใครว่าไปเปลี่ยนดิ อ๋ออีซอสมิวสิก
ข่าวไหน
อีซอสมิวสิกออกไป
ๆตอนนี้
เกะกะออกไป
ใส่แล้วไหมเนี่ย
ว่าหน้าตามันแปลกๆใบที่เท่าไหร่แล้วไม่ได้นับ
ไม่นับเหมือนกัน
หกแล้วหกแล้วหกแล้ว
หรือใจคอมันจะไม่ออกก่อนบ้าง
เจ็ด
อืม
ไปที่เจ็ดไปที่เจ็ด
เอาวะ เอาวะลืมเปิดเพลงเทพให้เลย
เจ็ด
อืมตึ๊ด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 
แปด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยมาเว้ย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 
ได้ลุ้นว่ะ
เอ้ย
แต่ก็ลุ้นก่อนเว้ย
ได้ลุ้นว่ะได้ลุ้น โอ้ย มาแบบนี้ตลอด
ไม่ง ให้ตายเถอะ
นี่อาร์เซน่าไงอาร์เซน่าไง
โอ้โห
ไปนอนเทิร์น
อ่า
ใบที่9แล้วนะ
อีกสองใบ
อีท่าน่าจะ
ดวงไม่ค่อยดีเนี่ยไม่ออกก่อนบ้างเลย
10
เอาอะต่อไปละสินะ
เดี๋ยวเป็น final turn แล้วต่อไปเป็น
ไว
final turn
นอนเทิร์น
ออก ออกไปที่11นะ
อ่ะ
ถ้าเป็นเลเปียนี้มีลุ้นนะ
จบแล้ว
จัดไป
ลุ้นอะไรมันก็การันตีอะนะ
ไฟนอลเทิร์นอะไรอะ
เอา
โอ้โห
เหี้ยไปยักษ์
สกิลติดตัว
ได้อลิสวะเนี่ย
ยาไฟหรือเปล่ายาไฟหรือเปล่า
อลิสปะเนี่ย
ยาไฟหน้าตู้
อะไรวะ ไม่ใช่ Excel ด้วยไม่ใช่
เอาไปได้ตู้
Recall ด้วยอะไรอะโอ้ย
โอ้ โหชินอน
อะไรวะเนี่ย
โคตรกาก
เหี้ยไป
จบแล้วมันจบแล้ว
ไม่อยากเอา
เอา
มันจบแล้ว
เอาไปไกลก็จบแล้วก็
ไปอย่างกาก
มันจบแล้วมันจบแล้ว
จบแล้ว
ไอ้
หน้าตู้ไงหน้าตู้ได้หน้าตู้ไง
เปิดปุ่ม
250ก็เอาเนี่ย ร้อนร้อนร้อนมีคนร้อน
ได้นี่ฮา ได้นี่ฮานะ
โอ้ย
อ๋อ
อะไรวะเนี่ย
มาทุกคนพร้อมแล้วยัง
จบละ
เอามาผมไม่ได้ไปหานะเพราะว่า ไม่ได้อยู่ไอผมใช้ทีหลัก ตัวใหม่ ก็เลยไม่มีเพื่อน
ไม่นะคุณมาร์คเฮ้ย แถวนี้ ลางไม่ดีแล้วมีคนเกลือมาแล้ว
เอ้า
เออนั่นสิ
เปลี่ยนที่ได้ไหมเนี่ย
มีคนถือ
เกมหลุด
ไม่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 
เกมหลุดแป๊บนึง
เปลี่ยนที่ทันไหมเนี่ยนะ เปลี่ยนที่ทันไหมเนี่ย
ทำไมสภาพ
เปลี่ยนที่ทันไหมตรงนี้
ไม่ทันแล้ว
ทำไมตรงนี้มันดูมัน
ตรงนี้ดวงไม่ดีแล้ว ลางไม่ดีแล้วกูไปแล้ว
ก็ จะมาแม่จะได้สร้างตี้ให้
ไปดีกว่าวะ
ไปแล้วเนี่ย
เปิดตรงนี้ดีกว่าเปิดอยู่ตรงใต้ศาลเจ้าดีกว่า
เฮ้ยเราต้องมั่นใจดิว่ามันอาจจะเกลือแล้วคนหนึ่งมันคงไม่เกลือทุกเพิ่มหรอกมั้ง
มันเปิดใต้กองไฟ 2 วันแล้ว2 วันติดแล้วนะ
โอ้ย โปรแกรมเที่ยแรงหนาเด้งขึ้นหน้าจอเลย
ทำเลวะ ทำเลมันไม่สดใส
เปิดเลยก็ได้นะ ผมไอ้นี่
ไม่ได้เดี๋ยววะ
ก็เกมช้า
ไอ้ทำเลเด่นๆเนี่ยไอ้ตัวแบบตัวทำเกลือเลยเนี่ย
นี่ CPU วิ่งร้อย
หายไปไหนกันหมด
อยู่แทะอยู่หน้าเนี่ย
หายไปหมด
ตัวไอ้ตัวทำเลเด่นๆเนี่ยตัวทำเกลือเลย
เฮ้ยเราต้องเชื่อมั่นจัดไป
เนาะผมอยู่ใต้ต้นนี้แล้วกันนะ
เอาแล้วแต่เลยเอามามามาเปิดจอเลยมา
น่ากลัว
เลย
เสียเวลานานแล้ว อันนี้ไปเสียเวลา
ยัง
ดื้อ
เอายังเอายัง
วะ
แล้วนะเปิดก่อนเอาเหมือนเดิมนะไล่ step เดิม
ครับ
แล้วหนึ่งนะ
มา
step แรกไปที่ item อ้าวแม่ง ทำไมกด item ไม่ติดโอเค มอสใช่ไหมมา โอเรโนทานส์ดรอกดไป
มาแล้ว
มีคนโหลดช้า2คนนะฮือ เฮ้ยมาถึงปุ๊บ เฮ้ยแดงหมดเลยว่ะเฮ้ยแดงหมด4คนเลยว่ะเฮ้ยมีคนได้ยุ้ยคนหนึ่งเกินไปใครวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดูจอดิ
ใช่
โอ้โห
<laughs> ที่อัพ skill เอ้ยที่อัพอะไรนะ
ไหน
<laughs>
ที่เอา
ที่อัพ skill อะถูกแล้ว
ที่เอาอาวุธ
แบบไฮโซเลยนะขั้นสุดเอ้ยโอมามันทอง2อันอีกแล้วเหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยสองอันว่ะ
เกินไปเกินหน้าเกินตาเอาไปสมุด
ไปกระท่อมมาวัน
โอ้โห
กะโหลกกะลาไป1เล่ม
โอ้โห
ไปกระท่อมมาวัน
เฮ้ยมาทองบ้างแล้ว
มันจะต้อง
มามอสดาบมาซะ
เฮ้ยอีกอันนึงอีกอันนึง
มาซะ โอ้โห
สามวัน
หิน EXP เหี้ยไอโอมาอีกแล้วเฮ้ยใครได้มอสวะเฮ้ยใครได้มอสอะไรอะ
เฮ้ย โอ มา เฮ้ยโอมา
ขวาน ที่เปิด
ขวาน
มาได้มดขวาน
ขวาน
เฮ้ยใครได้อ่ะคุณมาร์กอ่ะคุณมาร์กได้
โอ้ เฮ้ยทองกันใหญ่เดี๋ยววันนี้เฮ้ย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 ทองกันเยอะเกิน
เฮ้ยทองกันไหนวะ
อย่า
โอ้โหอย่า
<laughs> กล่องกระดาษ
เฮ้ยอัพสมุดโอเค
วันนี้ได้ทองกันเยอะเกินวันนี้ มาแปลกกันวันนี้ ทำเล วันนี้แบบว่าแดงทองแดงทองอ่ะเอ้ยวันนี้แดงทองแดงทองอ่ะ
เฮ้ยทองทอง ทองอีกอันนึง
เฮ้ยโอมาคุณแดงไอ้ทองไหวไหมปะ
วันนี้แดงทองเฮ้ยเฮ้ยมันเอาอีกแล้วอะไรเนี่ยเกินไปเปล่า
เฮ้ยมอดอีกแล้วอ่ะมอดดาบเหรอเฮ้ยหอยสเปียร์
เฮ้ย
เยอะว่ะเฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยมันเอาคนเดียวเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราควรจะตัดสินไล่คนออกคิวสักคนหนึ่งได้นะ
เฮ้ยไม่เอาให้มันว่ายได้เถอะตู้เนี้ยผมรออีก2ตู้ที่เหลือดีกว่า
<laughs>
<laughs>
อีกสองตู้เดี๋ยวผมค่อยเจอ
รู้สึกเกลือๆนะ
โอมาดูดไปแล้วไงอ่ะ
ขอบัตรคูณง่ายดีครับยาคูณเอามา ยาคูณมาซะ
ไม่เอายาอีพีอ่ะขอบัตรดรอปบัตรดรอป
เฮ้ยขอใครได้ทองจากผมเหรอ
เอ้ยไปคอยทอง อะไร
อ่า
อ่าสมุด
กระดาษ
<laughs>
เหี้ยโคตรกาก
อืม
สงสารจากผมอ่ะ
เอ้ยทองบ้างแล้วขอเหอะเล่มหนึ่งเอ้ยขอกดเล่มหนึ่งดาบไปจบจบ
เฮ้ยทองอีกอันนึง
เฮ้ย
อ๋อสมุดอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยทองสองคน
โอ้
ระบบเยี่ยม
เอาอีกแล้วเหรอโอมา
<laughs> ที่ตีบวกอาวุธมันได้เยอะเกินไปแล้วเนี่ย
อ๋อ จริงเลยเอาเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอาไว้วันนี้ทองกันเยอะจังวะ
คุณมาร์คได้อ่ะ
วันนี้ทองกันเยอะจังวะ
เออ เฮ้ยจากผมอีกแล้วเหรอ
<laughs> ยาคูณ เอ้ยทองกัน
จากผมอีกแล้ว
ได้10 ล้านเลยเนี่ย
ไม่พักเลยวันนี้
เยอะทีเมื่อกี้10 ล้านเลยนะคุณมาร์ค
โอ้โห
เดี๋ยว
ทองก็ไม่พักวันนี้
ไม่ทองไม่
อืม ยานี้ไม่เอาได้ไหมเอาสีเขียวได้ไหมเอ้ยเออได้ขวดใหญ่ว่ะป่องใหญ่ดีดีดีป่องใหญ่ 2.8
เฮ้ยได้ของใหญ่ด้วยโอเค ไปฟาร์มละงานเนี้ย
เอ้ยได้ของใหญ่เว้ย
โอมาคุ้มกว่าเพื่อนเลย
กินครับ
ไอโอมาได้เยอะเกินไปวันนี้
โอ้โหอลาม
ดูต่อไปง้าง
มา 3
ไฟนอลโท
2 1 1 1 1 0มีคนเปิดไม่ทันมีคนเปิดไม่ทัน
ได้
ตึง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 เฮ้ยทองเว้ยทองเว้ยทองเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอ่ะ
เอาวะ
อะไรวะ มันคืออะไรวะ
เงิน
แสบตา
อ้าวลุงทุบ
อุ้ย
เฮ้ย
ลุงทุบมาแล้วหนึ่ง เอ้ยทำไมวันนี้ทองอลามมาจังวะ มาวะได้ลุงทุบว่ะแม้ถ้าเป็นลุงดาบนี่จะดีมาก อืมขออีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่งไม่โลภไม่โลภ
ไม่รู้
ปืนธรรมดา
ได้สีทองก็ดีเหมือนกันนะเอาไปย่อยได้ย่อยได้เศษผงทองด้วย ได้ลงทุบอีกแล้วว่ะเมื่อไหร่จะได้ฟันสักทีวะเนี่ย โอ้ย
ฟ้ารัวๆเลยฟ้าตั้งแต่เริ่มเลยฮะ
อันนี้ฟ้าสี่จอเลยฟ้าสี่จอ
ฟ้าทั้งสามคนเลย
ฟ้าสี่จอเลยทีเดียว
ใครมาช้าใครมาช้า
มาวะ มีใครทองอีกไหมมีใครให้มากกว่านี้ไหม
ไม่น่ามีเลย
มีใครให้มากกว่านี้ไหม เอ้ยไอ้นั่นดีเหรอดาบไฟลดเลือดไง เอื้อ เฮ้ย
เออ
เงียบเหงากันเหลือเกิน
เงียบ
ไอ้ตู้นี้ออกทองยากว่ะ
อืมเงียบอันนี้เงียบจริง
เอาวะ อย่างน้อยก็ได้ทุบวะ ไม่รู้ซ้ำหรือเปล่า
อยากได้มอสดาบเล่นสักใบอ่ะ
เออ พี่ก็ไม่มีเหมือนกันมอสดาบไม่ใช่มอสดาบอีกอสดาบ เฮ้ย กี่อันแล้ววะไม่ได้นับ
เนี้ยติดหาแล้ววะ เฮ้ยทองทอง
เอ้ยทองเว้ยมีคนทองเว้ยเอ้ยทองสองคนเลยยัดเข้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอมาโน
ทองสองคน
เฮ้ยเอาวะ เอาวะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยได้แทง
แทง
<laughs> กูมาได้หินกระต่ายอัน
ผมเทงวะ
ได้
สุดท้าย
อันนี้หินไอ้นี่ปะหินราชาปะ
เฮ้ย
หินกระต่ายอันสุดท้ายสีทอง
ใช่
เออหินราชาว่ะ กด
ได้ยิน
เอ้ยโอมาได้
กดไอ้นี่
ได้ไป
ของดีเฮีย
ขั้นสุดท้าย
แทงแทงแทง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณโอมาดูดดวงผมไปเพราะว่าชวนผมเข้าตี้หน่อย
นี่เฮ้ยเขาได้ทองได้ลุงสามคนนะอันเนี้ยจากผมไม่ได้คนเดียวเนี่ย
มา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 
มา
ออกจากบัตตี้หน่อย
ตู้สุดท้ายไฮไลท์ของวันนี้
ไม่มีใครชวน
นะ กดไอ้นี่ของผมด้วย
ไหนไหนแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่เห็นของคนเลยเลยแป๊บนึงใจเย็นนะ
เอ้า ไม่ได้ละไม่ได้ละเกมคือแชร์ปุ๊บเกมหลุดช่างแม่ง
อะไรวะ
<laughs> ไม่ต้องแชร์แม่งละอ่ะไอ้ดู
อ่ะงั้นสาม
นะครับ
2 1 go shoot มา วันนี้ทองกันเยอะอยู่นะเหลือจาผมนะคนเดียวดูดิว่าจะแก้ตัวด้วย skill ได้หรือเปล่า เออมันทำไมจอไม่เท่ากันวะรอบนี้เอ้ย โคตรเงียบ แม่งประเด็นคือมันน่าจะการันตีบ้างนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเปิดพร้อมสเต็ป
ดูจากจอแล้วตอนนี้ยังแดงหมดนะฮะแดงหมดแดงหมด
พรุ่งนี้ผมจะเปิดพร้อมสเต็ป3
ฮือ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 เฮ้ยทองไว้ทองไว้มาแล้วมาแล้ว
มาดูกันว่า เอาวะเอาวะ
อุ้ย
มาวะมาวะ มาวะมาวะ
คุณสตันช่วยแชร์ในดิสด้วยได้ไหมเพราะว่าไอ้ใน
อะไรอ่ะ
stream มัน delay
มันไม่ทันแล้วเด็มันจบแล้วมันจบพรุ่งนี้พรุ่งนี้
โอเค
ได้อะไรวะได้ยูน่ามา
เฮ้ยเลเปีย
ไม่รู้มีหรือยัง
อยู่นะอะไรอ่ะขอดูด้วย
มึงจะเกลืออย่างนี้ตลอดไม่ได้นะ
ได้ยูนะไม่รู้ซ้ำเปล่าไปเมื่อกี้
เค็มไตจะกินแล้วนะ
<laughs>
ใช่ใช่คุณสตัน
เฮ้ยจ้าผมแก้ตัวเว้ยจ้าผมแก้ตัวเว้ยมาเว้ย
เอาวะ
นูไงมันเป็นธนูไงพี่
อะไรวะ
<laughs>
เฮ้ยอะไรวะอันนั้นน่ะ ไม่
อะไรอ่ะทำไมผมเห็น
จำไม่ได้เหมือนกันว่าใบนั้นทำอะไรได้ น่าจะเก่ามาก
ผมดูของจ่าผมไม่ได้มันขึ้น
แค่ไม่ซ้ำก็พอแล้ว
ติดเหลือง
เอาจริงตู้นี้แค่ไม่ซ้ำก็ดีแล้ว
มันให้ไป
ขอ2ใบได้ไหม
มามา ขวานมาก็ได้มามาลูกมา
ขอ2 ใบได้ไหม
มาเร็ว
เอาวันนี้โอมาเงียบ3วันนะครับ ได้คนละใบนะสีทองอ่ะ
ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดตู้เนี้ย
เฮ้ยได้ลุงไอ้ลุงแทงมาแม่งดีสุดแล้ว
แล้วโล่ไปเลย
โคตร SSR แล้วจะเอาอะไรอีก เอาจริงนะลุงแทงแม่งดีกว่าเยอะ เพราะว่าลุงแทงเราไม่มีโอกาสเปิดเองแล้ว มาจบยังจบยัง จบหรือยัง
เดี๋ยวนะ
จำไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ได้นับ
ทำไมผมไม่ผมมันติดตลอดวะเนี่ย
แม่งกระบวยว่ะโอ้ย น่าจะอันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
ผมอันสุดท้ายแล้วล่ะหมดละ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เพอร์เฟกอะไรอะอยู่นะทำอะไรได้โอ้ซ้ำเชี่ยมีแล้ววันเนี้ย
ได้
ใบนี้โอ้ยกากมากเลยจากผม
ซ้ำซ้ำมีแล้ววันเนี้ย
ไอ้คิวไม่ได้ใช้ พรุ่งนี้เราเปิด step 3ครับ
ไงคุณมาร์ค แก้ตัวไหมคุณมาร์ค
ซ้ำซ้ำ
ไม่มีแล้วครับไม่มีอะไรเหลือแล้ว
เอาละลงเตรียมแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ตี 2ใครจะมาดูเอลด้วยก็มาเลย